สวัสดีครับ กลับมาผมกลับมาแล้ว กลับมาเล่นเกมต่อ <laughs> หลังจากที่ไปแก้คำผิดในนิยายมา อัดวิดีโอไว้ด้วย คราวนี้ก็มาเล่นเกม ทำอะไรทิ้งเอาไว้วะลืมไปละ อ๋อใช่ทำบ้านทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวต้องทำขวานใหม่อีกอันนึง ทำพื้นใหม่ด้วย ไม่งั้น เดินไปเดินมาขึ้นขึ้นลงลงตกตก ตุ๊ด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  ผมคิดว่าไอ้วิดีโอล็อกเนี่ย อนาคตเนี่ยมันคงจะเป็นอย่างนี้กันหมดนะครับ พวกบล็อกพวก เว็บบล็อกธรรมดาพื้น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 ทั่วไปคงจะหายไปนะความคิดผมนะ เพราะว่าพูดเอามัน ทำผิดไอทำไอเทมผิดอย่าง พูดเอากับ พิมพ์เอาเนี่ย พูดมัน ง่ายกว่าเยอะเลยนะผมว่านะ เวลาเราพูดเอาเนี่ย แต่ว่ามันก็พลาดง่ายกว่ากันเหมือนกันนะ 2 3 4 5 6กัน เหมือนจะดีแต่ว่าถ้าพลาดทีก็ต้องมาเซ็นเซอร์ต้องมาแก้ไขกันอีกเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้น วิดีโอล็อกเนี่ยเหมาะกับคนที่ ไม่มีปัญหากับไอ้เรื่องพวกนี้นะ ส่วนผมนี่ อ้ออีกอย่างหนึ่งเวลาคนจะทำวิดีโอล็อกเนี่ย เรื่องโจทย์เก่าครับ โจทย์ก็ต้องสำคัญนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> คือถ้าอย่างคน มันมีคนที่แบบทำวิดีโอแล้ว เผยหน้าตัวเองด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีคู่อะไร ไม่มี ใคร จะมาหาเรื่องด้วยอย่างเงี้ย มันก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้า <laughs> คุณมีแบบ ยังไงอะ มีแบบคนที่เหม็นขี้หน้าคุณอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะโดนป่วน โดนหาเรื่อง <laughs> มันทำให้ผมนึกถึงสำนวนในนิยายจีนนะอะไรวะ คนเจตนาดีไม่มา คนมาไม่มีเจตนาดี ก็หมายความว่า คนที่เข้ามาหาเราส่วนใหญ่ก็ มี จุดมุ่งหวัง แอบซ่อนเร้นอยู่ <laughs> คนที่ไม่สนใจเราไม่เกี่ยวข้องกับเราก็คงไม่สนใจเราเท่าไหร่ <laughs> หิมะตกอีกแล้ว แต่ถ้าเป็นคอมเครื่องเก่าผมนี่ไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะ ภาพหิมะสวยๆอย่างเงี้ย จริงผมก็อยากทำวิดีโอล็อกให้เห็นหน้าตัวเองเหมือนกันนะ แต่ว่า ตัวเองไม่ใช่คนตามมาถึงนี้ไม่ใช่คนที่แบบ สะอาด สะอาดใส 100% แบบว่า ไม่ต้องกังวลว่าจะ ไปเผยตัวให้ศัตรูที่ไหนได้เห็นอะไรอย่างนั้น ก็ มันก็เป็นความผิดพลาดในชีวิตนะครับของเราบางครั้งบางช่วงบางเวลา ก็ทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดถึง อนาคต ความผิดถูกอะไรเงี้ยอดีตนะครับอดีตของเรา คง เมื่อก่อนผมเคยเชื่อนะว่าเอ้ยคนเราสามารถที่จะเป็นคนดีอย่างที่สุดได้แบบไม่เคยทำผิดอะไรมาก่อนเลย พอเข้าจริงๆ มันน้อยนะมันพอๆกับเหมือนกับเป็นเทพนิยาย ไม่ คนส่วนใหญ่ที่เราคิดว่าเขาเป็นคนดีมากๆเป็นคนดีจริงๆเนี่ย แบบว่าพ่อพระแบบเทพบุตรเทพธิดาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จัก ตัวตนจริงๆของเขาเบื้องหลังของเขา นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่ามุมมองของคนเรามันไม่เหมือนกันด้วยนะบางเรื่องธรรมดาในสำหรับอีกคนนึงแต่บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับอีกคนนึง อยากผมนะอยากจริงๆอยากทำวิดีโอล็อกให้เห็นหน้าตัวเองด้วยแบบเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนแต่บังเอิญว่าไอ้โลกออนไลน์นี่มันแคบจริงๆ คุณอาจจะคิดไม่ถึงหรอกผมเคย ทำงานเป็นพนักงานนั่งร้านการ์ตูนแล้วไปแสดงความเห็น เกี่ยวกับร้าน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาถึงตัวเอง <laughs> ก็เป็นบทเรียนนะครับสั่งสอนว่า โลกอินเทอร์เน็ตมันแคบจริง แคบกว่าที่เราคิดเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ทำอะไรก็ระวังตัว เองไว้ก็ดีกว่า เพราะฉะนั้น ก็คงยากอ่ะคงไม่มีใครได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของผมหรอกมั้ง ก็ยังโชคดีนะที่ผมเป็นคนรอบคอบอยู่บ้าง ทำให้พวกรูปภาพ หมายถึงรูปผมจะยิงปัจจุบันนะ มันไม่ได้เผยแพร่ออกมาโอ้ จะมีก็รูปเก่าๆรูปโบราณเนี่ยไอ้รูปอวตารผมอะ portrait แทนตัวผมที่ใช้ในตามเว็บบอร์ดหรือว่าในเด็กดีนี่ก็เป็น รูปเก่าครับรูปตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วตอนนี้แก่แล้ว ถ้าใครดูรูปผมสมัยมัธยมแล้วโยงมาถึงผมตอนนี้ได้ก็เอายอมปะ <laughs> ดังนั้นก็ ตอนนี้ก็ บ่นๆไปงั้นแหละครับ หาเรื่องพูดระหว่างเล่นเกม ปกติผมไม่ใช่คนที่ พูด เกี่ยวกับ อะไรพวกนี้นะ เนื้อหมาป่านี่ ทำให้สุกได้หรือเปล่าเนาะ เพราะปกติผมเป็นคนอยู่เงียบๆมากกว่าใช้ความคิด ไม่ใช่ ไอเรื่องจะมาพูดมาโม้อย่างที่ผมทำตอนนี้มันไม่ใช่วิสัย นี่อย่าว่าแต่ผมอยู่หอเนี่ย คนก็คงได้ยินกันบ้างแหละ แต่ละคนก็ สนใจธุระของตัวเอง ตรงนี้สินะ ไม่ใช่สิผิดแล้ว ขึ้นมานั่นแหละ ต้องเป็นตรงนี้ นี่ไงล่ะ เดี๋ยวทำบันไดขึ้นมา ตรงนี้บันไดขึ้นไป บันไดขึ้นไปตรงนี้จะไปชน ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ติดคาน ตรงนี้ เยี่ยม ทำกิ่ง สอง เกิด ผมว่าจะพูดอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อใช่ พูดเรื่องวิดีโอล็อก ก็พอได้ทำวิดีโอล็อกนี้แล้วมันก็ <coughs> มันเพลินดีนะมัน หลักๆคือมัน เหมือนกับได้พูดได้คุยได้ระบาย ได้ พูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจแล้วมันก็ ผ่อนคลายนะ ช่วยได้เหมือนกัน จากความเครียด ที่สะสมอยู่ในตัวเราอยู่ในใจเรา เดี๋ยว วันนี้ผมต้อง แต่งนิยายแต่งนิยายต่อไม่ใช่สิต้องเป็นพรุ่งนี้สิ ส่วน ตอนที่25ตอนที่24แต่งไว้แล้วนะ เอ๊ะอ๋อใช่แต่งไว้แล้วตอนที่24แต่งไว้เรียบร้อย ลืมตัวเองซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ก็ เหลือตอนที่25ทำระเบียงดีกว่า ก็เหลือตอนที่25ที่ ยังค้างอยู่นะ ไม่ใช่สิไม่ใช่ยังค้างต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำเลยมากกว่าสำหรับตอนที่25แต่ว่า ตอนที่24ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ ก็ต้อง แต่งตอนที่25ให้เสร็จ ไม่ใช่ให้เสร็จสิครึ่งแรกให้เสร็จแล้วก็ ลง ตอนที่24ครึ่งหลัง ตกบ่อยจังวะนี่ถ้าเป็นบ้านจริงเนี่ยขาหักไปแล้วเนี่ย เอ้า ไม่ใช่ผิดอันละ เดี๋ยวตรงนี้ขุดเข้าไปทำเป็นระเบียง <laughs> โอเค ปิดรูไว้ เพื่อป้องกันการร่วงหล่นอย่างไม่ตั้งใจ เราทำ แท็บดอเลย Pressure plate นี่ไงเรา trapdoor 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 สวยงาม อะไรเงี้ยล่ะ ลงได้ไหมลงได้ ไง พลาดแล้วชาลีพลาดแล้ว เพื่อติด trapdoor ฝั่งนี้แล้วมันขวางทางครับมันขึ้นบันไดไม่ได้ แล้วไอ้ประตูไม้เนี่ยแข็งมาก นานจังเว้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องหาอะไรมาวางอีกด้านหนึ่งก่อน แล้วก็ ค่อยวาง trapdoor อันนี้ทุบไปเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยว แล้วก็ เนี่ย ไว้ โอเคทีนี้พอเราขึ้นไปนะ โอ้แจ่มยอดเยี่ยมสวยงาม ตึกโปะ โอเคระเบียง นี่ จำได้ว่ามันทำรั้วได้นะแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วสูตรมันจะต้องใช้ไหมยังไงบ้าง ตรงนี้เราทำประตูมากั้นไว้ดีกว่า <laughs> วิดีโอนี้คงไม่ได้อะไรมั้งนอกจาก ไอ้ <laughs> เนี่ย <laughs> โอเค เข้าออกประตูต้องปิดประตูให้เรียบร้อย ด้วยมารยาทของ ผู้เจริญแล้ว <coughs> ประตู นี่เรา สวยงามมาก นั่นไงตกก็เจ็บ ดูดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง ช่องแหว่งนี้มันคืออะไร เยี่ยม อันนี้ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยว เรา เลาะดินฝั่งนี้ออกดีกว่า ร้องใหญ่เลยซอมบี้ หมาเหลือตัวเดียวซะละ เดิร์ดเดิร์ดเดิร์ด สี่ โอ้เกะกะหลาย ก็อย่างว่าผมจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่โดยเฉพาะพูดกับตัวเองเนี่ย นี่เวลาที่เห็นพร่ำๆอย่างเงี้ยคือต้องจินตนาการเอาไว้อะนะว่าเฮ้ยเรากำลังพูดกับคนฟังอยู่นะคนที่ฟังเราอยู่ตอนเนี้ย มันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเวลาที่ เรา คุยกับไอ้คนนึงเหมือนจะรู้เรื่องอะแต่ว่าอีกคนนึงมันไม่ได้อยู่ต่อหน้า ขนาดคุยโทรศัพท์อยู่ผมยังไม่ค่อยชอบคุยเลย ไม่ถนัดนะเวลาต้องมาสื่อสารกันโดยที่ไม่เห็นหน้าตา เวลาเราคุยกับคนอื่นแล้วไม่เห็นหน้านี่เรา คาดเดา ความรู้สึกของเขาไม่ออกเลยนะ พอคาดเดาความรู้สึกไม่ออกบางที การสื่อความหมายมันก็ผิดพลาดได้เหมือนกัน สวยงาม ไม่เป็นไร เป็นระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวทำเพิ่มอีกชุดหนึ่งเลย <coughs> สี่ เมื่อก่อนตอนที่ผม ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะ ผมเอา pressure plate อะ แท่นเหยียบมาวางตรงเนี้ย แล้วพอถ้าเราเหยียบมันนี่ใช่ไหม ก็ประตูมันก็จะเปิด และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกซอมบี้ที่มาตอนกลางคืน มันก็จะ <laughs> แบบมาเหยียบ <laughs> ไอ้แป้นนะ แล้วมันเข้าประตูเข้าบ้าน <laughs> เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าทำไมตัวเองปัญญาอ่อนอย่างนี้วะ <laughs> เดี๋ยวจัดการแมงมุมเผื่อจะได้ใยแมงมุมมาทำ เบ็ดตกปลา อะไรวะถุงพิษ ผมยังไม่เห็นประโยชน์มันเลยนะถุงพิษเนี่ย นี่มันต้องเป็นอย่างนี้สิมันจะต้องไม่ระเบิดทันที หรือว่าผมวิ่งไม่ทันเองก็ไม่รู้ ว้า ยิงปืน โอ้แถวนู้นน่าสนใจมาก ขุดทรายไปทำกระจกก็น่าจะดีนะ ทำบานกระจก ไอ มันเกะกะมากเลยหมาเนี่ย35ซึ่งผมมีไอ้นี่มีหนังโอ้ย โอ้ย แอบมาเงียบ 8 8 6 8 5 40 8 6 48 8 7 56โอเค ดอกกุหลาบ ไม่ใช่ดอกกุหลาบสิ ดอกกุหลาบมันไม่ใช่ มันไม่ได้ขึ้นอย่างเงี้ยนะ มันจะต้องมีต้น มี หนามเรื่อยๆยาวๆ อยู่ข้างนอกกันแหละ เรามีถ่านหินเท่าไหร่วะ ไม่มีเลย ดีมาก ดีจริงๆ อ้าว 20 นาทีแล้วละ งั้น วิดีโอนี้หยุดแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ